เฮ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดู TikTok ไลฟ์ผ่านเว็บ KM Social กันนะครับ อย่างแรกให้เราไป Copy เลือกไลฟ์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูก่อนครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่ 7 คนครับ แล้วก็จะเลือกลิงก์ครับ ไปกดที่ลิงก์แล้วกดคัดลอกมาครับ แล้วเราก็จะไปหน้าเว็บ Google ครับ พอเราไป Google เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะไปที่ KM Social กันครับ อันนี้เราก็จะเห็น KM Social ครับที่เป็นเว็บ เราเข้าเว็บเลยครับ สำหรับใครที่ไม่มีสมาชิกนะครับ ให้กดสมัครใช้งานก่อนนะครับ ใครที่มีสมาชิกแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยครับ แต่ตอนนี้เราผมไปถอนสมัครก่อนนะครับ วิธีการสมัครคือใส่ชื่อ ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็จะสมัครได้เลยครับ สามารถล็อกอินได้เลย แต่ว่าอีเมลตรงนี้นะครับ สามารถใช้อีเมลปลอมได้ครับ แต่ว่าอีเมลปลอมจะไม่ค่อยดีครับ ถ้าใช้เป็นอีเมลแท้จะสามารถยืนยันเวลาเราลืมรหัสผ่านได้ครับ แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเว็บหลักแล้วนะครับ ในหน้าหลักของเว็บครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ครับ หมวดหมู่ก็จะมี Facebook เพิ่มไลค์ ไลฟ์สด อะไรแบบนี้นะครับ เพิ่มวิวถูกใจ อีโมจิ แล้วก็จะมี TikTok เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มยอดวิว เพิ่มหัวใจ ความคิดเห็น มี IG ครับ แล้วก็มีรับประกันบริการพิเศษ ไม่รับประกันครับ มี Facebook VK Line แล้วก็มี Shopee ด้วยครับ SEO ก็มีครับ Telegram ก็มี Twitch ก็มีครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์ TikTok ก่อนนะครับ เราก็จะไปที่หมวดหมู่ แล้วก็เลือก เพิ่มคนดูสตรีมสดไลฟ์สดครับ แล้วก็จะมีบริการนะครับ มันก็จะมี 15 นาที สูงสุด 240 นาที ก็จะมีเขียนราคาต่อ 1,000 ไว้นะครับ ผมก็จะเลือกแค่ 15 นาทีพอครับ อันนี้ก็เราก็จะเอาลิงก์ไลฟ์สดมาวางได้เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราอยากจะให้เขาเข้ามาดูครับ แล้วสามารถกดส่งได้เลยครับ จะเป็นการสั่งซื้อ แล้วคุณก็จะได้รับใบเสร็จมาครับ แล้วเขาก็จะบอกว่ารหัส 27689 ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ไลฟ์สดที่เราเพิ่งจะเอามานะครับ แล้วก็จะบอกค่าใช้จ่ายแล้วก็ยอดคงเหลือ ต่อไปผมก็จะไปบอกระบบประวัติการสั่งซื้อครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็นี่เขามันก็จะเขียนวันที่ที่เราสั่งซื้อ แล้วก็มีเลขรหัส แล้วก็มีค่าใช้จ่ายครับ เริ่มนับ 100 ปริมาณครับ มันก็มีสถานะบอกครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นระบบเติมเงินนะครับ ระบบเติมเงินก็จะมีสแกน QR code ครับ ทุกธนาคารโบนัส 5% True Money Wallet แล้วก็พวกเหรียญ Bitcoin พวกนี้นะครับ แล้วก็ไปดูบริการทั้งหมดกันนะครับ ก็จะมี Facebook อะไรพวกนี้ครับ ให้เรามาเลือกดูกันหน้าจอใหญ่ๆเลย เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วกดดูได้ครับ พอเรากดดูสร้างคำสั่งซื้อใช่ไหมครับ เราก็จะกลับไปหน้าแรกครับ สามารถกดสั่งซื้อได้ ต่อไปก็จะเป็นระบบแนะนำเพื่อนครับ ระบบแนะนำเพื่อนก็จะมีลิงก์ไว้แนะนำเพื่อนนะครับ ลิงก์นี้สามารถเอาไปเป็นรายได้เสริมของเราได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าอัตราคอมมิชชั่น 5% ครับ การจ่ายเงินขั้นต่ำเหมือนเพื่อนเราใช้เงิน 10 บาท เราก็จะได้ 5% จาก 10 บาทมาครับ ต่อไประบบแจ้งแอดมินครับ ติดต่อแอดมิน สำหรับติดต่อแอดมินเอาไว้ใช้สำหรับวิวไม่เข้าไลค์ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยครับ สำหรับแบบมีปัญหาล่าช้าเกินกว่าที่ระบบบอกว่ามันใช้กี่นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูกันที่ไลฟ์เลยครับว่ายอดวิวขึ้นอย่าง เรากดรีเซ็ต1ทีนะครับ อันนี้มันก็จะใช้เวลาการทำงานนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5 นาทีถึง 15 นาทีครับ เราจำเป็นจะต้องรอให้ยอดวิวขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดวิวถึง100แล้วนะครับ แล้วตอนนี้คนดูก็ 117 คนแล้วนะครับผม จากที่ปั๊มเมื่อกี้นะครับ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นของไลฟ์สดนะครับ ก็สามารถใช้ได้ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ